หนึ่งสี่ห้าตัดเอาตัว
ครับ
สองตัว สี่
โอ้
สี่ห้าสี่หก
ครับสี่ห้าสี่หก
หนึ่งห้าหนึ่งหก
หนึ่งห้าหนึ่งหก
นั่นแหละ
นะครับ
เด็กน้อย
แล้วก็เก้าหนึ่ง
เด็กน้อย
ครับ
โอ้กัน กันซื้อเก้าหนึ่งนี่ก็อย่าลืมขึ้นนั่นเลย
โอ้ครับ
เนาะ เก้าหนึ่งเก้าสองเนี่ย
เก้าหนึ่งเก้าสองบ่ครับ
แต่พอถึงผู้ผู้ก็สิขึ้นรัดไว้นะ
ครับ
คันละ คันว่ามันเป็นไรก็เก้าหนึ่งอย่างเดียวแล้วอุ้มเด็กน้อย
โอ้ครับ อุ้มเด็กน้อยนี่ก็เก้าหนึ่งอย่างเดียวนะครับเนาะ หนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่หกแล้วก็เก้าหนึ่ง
เด็กน้อย อืม อืมเก้าหนึ่งเก้าสองเอาไปรถไป
เอาไปตัด กับเก้าหนึ่งเก้าสองหนึ่ง
เออเพื่อไว้น้ำ
เทียไว้นำนะครับ ครับเดี๋ยวมันขึ้นมันลงเนาะครับ
ลงแต่เก้าศูนย์เนี่ย
ครับ
ฝันเนี่ย
ครับ
ก็ถึงก็ไม่ได้ฝันโดนเลยหรอวะ
โอ้ครับ
ฝันมันก็ฝันนะฝันแบบเขาจำไม่ได้บ่เป็นเรื่องเป็นราวนะ
ครับ
ฝัน ฝันวันที่สิบห้ากันยายน
ครับ
สี่สาม นอน ยากยากเลยเพราะหลังคานกพิราบมันอยู่ในหมอง
ครับ
มองอาจารย์อยู่
ครับ
มัน นกพิราบขาขาดดิ
โอ
ข้างหนึ่ง้ บัดนี้ยามมันยามมันยามมันกระแทกสังกะสีเด้
ครับ ครับ
ตังเต็งเต็ง นี่บัดคืน
ครับ
มันออกหูเว้ย เลย ไม่อยู่น่ะ
ครับ นี่แหละนะครับเนาะก็อย่าลืมหนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่หก
อืมลองมึง
สองตัวเก้าหนึ่งหรือเก้าสอง
ลองดูผู้ใดมักนำ
นะครับ ครับ
ตรงกับเลขผู้ใดฝันบ่
ครับ กันตรงกันก็ลงทุนได้เลยนะครับเนาะ
ลงทุนได้เลย
หรือเอาไปเสี่ยงเบิ่งก่อนก็ได้นะครับฝันดีก็จั่งซื้อนะครับ
อืม อืมเสียงมันกัน
โอ้ตัวเลขบ่หลายตัวนะครับ หนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่หกเก้าหนึ่งเก้าสอง ครับขอให้เข้ากับกันเลยเด้อนะครับงานนี้ได้โชคได้ลาภนำกัน
แต่ว่ามีอีกฝันหนึ่งเนี่ย
ครับ
ฝันสั้น
โอ้ ฝันว่าจั่งใดล่ะครับ
นั่งย้อนขาอยู่เถียงนานี่
โอ้ครับ
บ่แม่นพระเดิ
ครับ
นั่งย้อนขาเถียงนา มีผู้ชายผู้หนึ่งย่างมา
ครับ
เรื่องมาหาเรื่องเขาน่ะมันก็มาปัดหัวไงวะก็ยังมากวนเขาน่ะปัดหัวปัดได้ปัดก็
ครับ
เขาก็บ่ติงหรอก
ครับ
บ่เว้า เจ็บได้เจ็บไปในใจโอ้มึงคือ
ครับ
มึงคือคักแท้น่ะ
ครับ
บัดนี้มันถึงขีดจำกัดเด้
ครับ
<laughs> ถึงขีดจำกัดลุกขึ้นกำปั้นทั้งหัวเลยใส่เต็มที่เลยใส่ปั๊บปั๊บปั๊บ สลบกับหม่องเลย
โอ
บักนั่น้น่ะ
ครับ
เขาบ่ได้อย่างนี้มันย่างมา
ครับในความฝัน
กวนอยู่นะในความฝันน่ะ
อ๋อ
ว่าคือ แอคชั่นนี่เข้าท่า
ครับ
เออแค่นั้นแหละ
โอ
ใส่เล้ยมันปัดหัวปัดซ้ายปัดขวา
เออ
กวนอะไรไปกันว่าบ้านเขาก็นักเลงอ่ะ
คิดว่าสิเป็นตัวใดล่ะครับ
ไว้จนขี้ขี้หัวนี่ขูยาวๆได้ขี้หัวเขานี่
เออ
เออ
ครับ
นี่ตัวใด
ครับ
ผู้ชายมาปัดหัวผู้ชาย มากวนแบบปัดแบบมันก็บ่แม่นปัดแบบบ่แม่นปัดแบบปัดขี้หัวอย่างนี้คือมากวนเขาเป็นนักเลงมากวนเขาซะไป
ครับ ครับ
เออเขาบ่ปากเออปัดไปปัดมาหลายเทื่อแล้วก็คนมันขีดจำกัดเด้
อืม ครับ
ร้อยมัดลุกขึ้นก็ร้อยมัดใส่สองสามบาทนี่นะสลบเลย
ครับ
แต่ว่าเขาชนะเลย
ครับ
กำปั้น
ครับ
กำปั้นเหลือเก้าตัวกำปั้น
ครับ
กำปั้นตีหัวตีหน้าเขาละ
ครับ
มันก็หาแล้วแม่นบ่
ครับ
ผู้ชายก็หาอยู่แล้ว
ครับ
ที่เหลือเขาก็เป็นหา
ครับ
เขาตีไปหลายมันทีนั้นนี่เนี่ย
ครับมากกับ
กำปั้นเออตี
ครับ
เขาก็หาเขาก็หา
ครับ
ที่บ่หาเก้าหานะกันตีเป็นจังซี่
อืมกันตีก็เป็นเลขหาบห้าเก้าห้า
อืม
นะครับห้าเก้าเก้าห้าแล้วนะครับเนาะโอ้กับว่าหลายตัวก็แค่
อืม เนี่ยตัวอันนี้ตีความฝันให้ฟังเสียเนี่ย
หนึ่งหนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่หกว่านเถอะหนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่หกเก้าหนึ่งเก้าสองแล้วก็เก้าห้า
อืม อันนั้นฝันคือเดียวกัน
นะครับ
ฝันนั้นเรื่องลูกกับแม่นี่
โอ
แล้วก็
้ ครับ
ฝันแล้วแล้วเขาก็มาเงียบหลับอีกทีหนึ่งก็มาฝันอะไรแหละ
ครับ กับว่าหลายตัวนะครับ
เมื่อมาเอาชนะชนะเขานี่นี่คือพวกเขาบ่ความฝันนี่พวกเขาบ่เลยเออ
ครับ โอ้เพราะว่ากับเข้ามา กับหนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่หกเนาะมันก็ตัวเดียวกันแล้วก็
เออ เออ เออ
หนึ่งเก้าแล้วก็สองเก้าแล้วก็เก้าห้า
อืม
โอ้มันบ่หลายตัวนะครับบ่หลายตัวก็ลองเบิ่งนะครับเนาะ
บ่หลายตัว มาฝันใกล้ๆกันคืนเดียวกัน
ครับ
แต่ว่ากำปั้นใส่เขานี่มันชนะแล้วนี่
โอ้ครับนี่ล่ะลองเบิ่งนะครับเนาะ
อืม เออเอาเอา